อ่ะและในคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมทุกๆคนได้ไปทำการเพิ่มยอดแชร์ในตัวโพสต์ของ Facebook ตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นให้กับตัวโพสต์หรือให้ตัวโพสต์มียอดการเข้าถึงที่มากขึ้น หรืออยากให้มียอดแชร์เยอะๆ ลองดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็คือจะให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยสำหรับเว็บไซต์เนาะจะมีลิงก์ไว้ให้ในส่วนของใต้คอมเมนต์และก็คำอธิบายของตัวคลิปวิดีโอสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานทำตามกันได้ โดยถ้าเข้ามากันแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะโดยการกดที่ตรงด้านล่างนี้ อ่ะพอได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์ทีนี้เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแบบนี้นะเนาะเอ้ยหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้สมัครสมาชิกกันได้แบบนี้กันเลยเนาะโดยการให้เราได้กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail จะสมัครผ่านไปตรงด้านนี้แล้วก็สามารถที่จะทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้เขาได้มี2ขั้นตอนเนาะการกรอกข้อมูลหรือการสมัครผ่านแต่บัญชี Google หรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วสมัครกันเสร็จแล้วในตรงเว็บไซต์แต่ย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานก็สามารถที่จะกดแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยเนาะ มีหัวข้อมีหมวดหมู่บริการให้เราได้มาใช้งานแล้วก็ทำการต่างๆกันได้ มียอดเงินด้วยเนาะที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้มาส่องเพื่อไปใช้งานในจุดต่างๆตรงนี้กันเผื่อใครที่เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกกันแล้วไม่มียอดเงินหรือยอดเงินก็จะหมดกันไป จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนก็ได้เนาะได้ค่ะว่าเติมเงิน อ่ะพอเราได้กดเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินตรงด้านนี้ เขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้แบบง่ายๆและก็จะสามารถที่จะเลือกช่องทางเนาะในการเติมเงินกันได้ง่ายๆเลยโดยการกดคลิกเข้าไปในคำว่าช่องทาง เมื่อได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเนาะเรากดที่ช่องทางกันแล้วเขาจะมีช่องทางได้เลือกเติมเงินกันแบบนี้เลย โดยที่มี3ช่องทางเป็นอันแรกนี้ก็คือสแกน QR Code ผ่านธนาคาร อันที่2เป็น True Money Wallet และอย่างสุดท้ายเป็นคริปโตเคอเรนซีหากพวกเรารู้จักช่องทางไหนและจะรู้ช่องทางอะไรใน3ช่องทางนี้ก็เลือกกันไปได้เลยเพื่อที่จะเติมเงินเนาะหรือถ้าเติมเงินกันเสร็จแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรกก็สามารถที่จะทำการได้ อ่ะพอเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็จะมาทำการเพิ่มหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการที่ต้องการจะใช้งานกันเนาะอ่ะอย่างในวันนี้เลยเราต้องการที่จะมาเพิ่มยอดแชร์ให้กับตัวโปร Facebook ตัวเอง ให้เราเนาะได้กดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook อ่ะ แล้วก็มาเลือกตัวหมวดหมู่กันต่อเลยเนาะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มอะไร เพิ่มยอดแชร์อยู่แถวนี้เลยอยู่นี่เลยแล้วก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เลือกกันต่อที่ตัวบริการเลยก็คือ rate ราคาเนาะ เขาจะมีเป็นแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันแรกก็กดคลิกเข้าไปเลย เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเลยเนาะ อ่ะขั้นต่ำอยู่ที่5,000เลยเนาะเดี๋ยวขอเช็คดูกันก่อนเลยเนาะ เหมือนเงินเราจะไม่พอเนาะก็ขอเป็นบริการก็แล้วกันก็คือเรทราคาเนาะอย่างที่บอกไปเลยเราจะขอเริ่มมาที่2นี้เลย ขอลองดูใหม่เนาะขอสั่งซื้อตั้ง100ก็ได้อยู่เนาะ พอเราเลือกทั้งหมดบริการกันได้แล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เลยในตัวของโพสต์กดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์ให้กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ พอได้ลิงก์ของตัวโพสต์แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะลิงก์วางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม เราจะใส่สัก100ก็ได้หรือใส่สัก200ก็ได้เนาะ พอเราได้ใส่ทั้งลิงก์ของตัวโพสต์แล้วก็จำนวนของแชร์ที่ต้องการกันแล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย พอได้สั่งซื้อกันแล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งว่าแบบนี้และในคำสั่งซื้อก็สามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยโดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่ครับว่าประวัติการสั่งซื้อโดยใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือมีสถานะขัดข้องยังไงแบบไหนไหมกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้กันเลยหรือใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะขัดข้องจะให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าตั๋วเลยโดยหน้าต่างของตั๋วในตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เราก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้เข้ามาเช็คเพื่อที่จะดูออเดอร์กันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะโดยมีการแจ้งบอกหัวข้อให้เราได้พิมพ์มีข้อความให้เราได้พิมพ์เลยนะว่าเราเกิดปัญหาขัดข้องอะไรยังไงแบบไหนโดยจะได้รูปภาพที่ตรงด้านล่างนี้เพื่อให้ได้ส่งปัญหาไปส่งถึงแอดมินแล้วก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะเพื่อให้ได้แจ้งปัญหากับสอบถามปัญหาแอดมิน หรือใครที่เข้ามาใช้งานต่างๆกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดแต่ให้กดกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวของโพสต์ Facebook ว่าตอนนี้ยอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไง อย่างในตอนนี้เลยยอดของเดิมจะอยู่ที่2เองเนาะเราลองนี้หน้าจอดูพร้อมๆกันเลยว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง ลองดีดูเลย แล้วก็นี่เลยหลังจากที่เราทำตามซื้อกันไปแล้วเราก็นั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้เนาะตอนนี้ยอดแชร์ในตัวโพสต์ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วแล้วก็มันจะมีเป็นการแถมด้วยน้องโพสต์จากของเดิมมีแค่2แล้วเราสั่งซื้อกันไปแค่100แต่ก็ขึ้นมาตั้ง202กันเลยมันจะมีการแถมขึ้นมาให้กับเราด้วยและวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วก็สนใจอยากเข้ามาทดลองใช้งานทำตามแต่กดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้ผู้ที่จะมาใช้การทำตามกันจะได้เนาะขั้นตอนไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยหรือใครที่สนใจหัวข้อเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะให้เลือกแล้วก็ใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะกับในตรงเว็บไซต์ และสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครที่สนใจไงก็ลองเข้ามาดูหรือจะดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากใครที่เข้ามารับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ